안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงอัปเดตความปังของ BLACKPINK ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ กับเพลงดังของ BLACKPINK เลยนั่นก็คือเพลง DDU DDU นะครับ เพลงที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยตกหลุมรัก BLACKPINK นั่นเอง เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ดังมากๆ ดังไปทั่วโลกเลยนะครับสำหรับเพลงนี้ 4D หรือว่าน้องตู่นั่นเอง ล่าสุดในตอนนี้นะครับน้องตู่ DDU DDU ของเรานั้นเนี่ยได้มีสถิติใหม่สร้างสถิติใหม่เกิดขึ้นมาอีกแล้วนะครับเป็นเพลงที่สร้างสถิติได้เรื่อยๆเลยจริงๆสำหรับเพลงนี้ ล่าสุดเลยเนี่ยมียอดผู้ฟังนะครับถึง 3 ล้าน แตะหลัก 3 ล้านกันแล้วนะครับในแอปพลิเคชันแพลตฟอร์ม ginie นั่นเองนะครับ และด้วยความปังของยอดคนฟัง 3 ล้านเนี่ยนะครับของเพลงนี้เนี่ยทำให้กลายเป็นเพลงของ Girl Group เพลงแรกเลยที่สามารถทำได้ ยอดผู้ฟัง 3 ล้าน Unique Listener นะครับเป็นยอดที่เยอะแล้วก็ปังมากๆเลยจริงๆ เพลงนี้ก็คือสมมงและสมศักดิ์ศรีมากๆนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นเพลงของ Girl Group นะครับที่มียอดสตรีมมากที่สุดบนแพลตฟอร์มนี้อีกด้วย ปังสร้างตำนานทีเดียวพร้อมกันเนี่ย2ครั้งกันเลยนะครับสำหรับ BLACKPINK 2 เรื่องราวยอดผู้ฟัง 3 ล้านในแอป ginie และยังเป็นเพลงแรกของ Girl Group เพลงเดียวของ Girl Group ที่สามารถทำได้บนแพลตฟอร์มนี้นั่นเองนะครับ DDU DDU ไม่อ่อนโยนจริงๆเลยโด่งดังไปทั่วโลกแล้วก็ยังคงสร้างสถิติใหม่ๆขึ้นมาได้ทั้งๆที่เพลงเนี่ยปล่อยมานานแล้วนะครับเหล่าแฟนคลับเหล่า Blink ทุกคนเองเนี่ยน่าจะภูมิใจในตัว BLACKPINK กันมากๆเลย และเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ Blink ในหลายคนเนี่ยชื่นชอบมากๆ เปิดที่ไหนก็สนุกเปิดที่ไหนก็มันนะครับสร้างตำนานมามากมายหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของทางประเทศเกาหลี หรือว่าของต่างประเทศทางฝั่งอินเตอร์เอง รวมไปถึงที่บ้านเราเนี่ยก็เคยมีไวรัลกันอย่างมากมายแล้วกับเพลงนี้ เป็นเพลงที่เป็นไวรัลแล้วก็สร้างตำนานการ cover dance เนี่ยได้มากมายทั่วโลกเลยจริงๆนะครับสำหรับเพลงนี้ดังนั้นเนี่ยไม่แปลกใจเลย ที่จะสามารถสร้างสถิติสุดปังแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของ BLACKPINK แล้วก็ชื่นชอบเพลง DDU DDU นี้นะครับอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับความปัง และตำนานบทใหม่สถิติใหม่ที่ DDU DDU ของ BLACKPINK สามารถทำได้นะครับ คลิปนี้แวะมาอัปเดตเรื่องราวสั้นๆให้กับทุกคนได้ติดตามกันนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง